สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโปรเจกต์สบู่สครับกาแฟหอมขมิ้นใสนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ผิวหน้าและผิวกายค่ะ ช่วยลดความมันของผิวค่ะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น เรียบเนียนค่ะ กระชับนะคะ ดูดสารพิษจากร่างกายได้ดีค่ะ ที่มาของโครงการของเรานะคะ ปัจจุบันมีการนำกากกาแฟที่ได้จากการคั่วบดกาแฟนะคะ ที่นำไปดื่มชงนะคะ เรียบร้อยแล้ว แทนที่จะทิ้งนะคะ ภายหลังจากการสกัดเพื่อให้ได้น้ำกาแฟออกมาค่ะ แล้วหมดประโยชน์ไปไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ อย่าง เช่น ดับดับกลิ่นในตู้เย็นและตู้กับข้าวค่ะ ใช้หมักผมให้เงางามค่ะ หรือแม้กระทั่งนำมาขัดผิวที่ใช้เป็นที่นิยมในช่วงนี้ค่ะ พวกเรานะคะมีแนวคิดจากการแปรรูปกากกาแฟนะคะ ที่ไร้ประโยชน์และนำมาแปรรูปพัฒนานำสบู่และกากกาแฟและผงขมิ้นนะคะนำมาเป็นสบู่สครับกาแฟหอมขมิ้นใสเพื่อไว้ชำระร่างกายให้สะอาด ที่มาจากคุณสมบัติจากกาแฟขมิ้นนะคะ โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยประทินผิวนะคะกำจัดสารพิษค่ะ จากภายนอกนะคะทำให้ผิวใสค่ะปลอดภัยจากสารสครับนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายค่ะ ช่วยดึงสารพิษค้างที่ทำให้สุขภาพดีได้ด้วยค่ะ
วัสดุหลักๆของการทำสบู่นะคะ จะมีกลีเซอรีนค่ะ กากกาแฟและขมิ้นค่ะ น้ำเปล่า วิธีการทำนะคะนำกระทะตั้งน้ำร้อนค่ะ สอง นำกลีเซอรีนนะคะ มาใส่หม้อละลายให้เดือดค่ะ สาม นำกากกาแฟและขมิ้นค่ะ มาคนในน้ำร้อนให้เข้ากันค่ะ สี่ นำกลีเซอรีนที่ละลายแล้วนะคะ มาผสมกับกากกาแฟขมิ้นที่เราเตรียมไว้ค่ะ ห้า เตรียมแม่พิมพ์ค่ะ หก นำแม่พิมพ์นะคะ วางแล้วนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ของเราเทลงไปค่ะ เจ็ด นะคะ เมื่อสบู่ของเรานะคะ แห้งแล้วนะคะ ให้แกะออกจากแม่พิมพ์ค่ะ และบรรจุในแพ็กเกจของเราค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากลูกค้านะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์แพ็กเกจนะคะ ที่แปลกใหม่สวยสะดุดตาค่ะ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีกลิ่นหอมของกากกาแฟและขมิ้นค่ะ ใช้ได้ทั้งผิวกายและผิวหน้าค่ะ
ราคาของผลิตภัณฑ์เรานะคะ จะอยู่ที่หนึ่งก้อนสามสิบห้าบาทค่ะ และโปรโมชั่นของตัวผลิตภัณฑ์เรานะคะ อยู่ที่สามก้อนจากราคาปกติหนึ่งร้อยห้าบาท เป็นสามก้อนราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะพวกเรานะคะโปรเจกต์สบู่สครับกาแฟหอมขมิ้นใสขอจบการนำเสนอและนำและแนะนำตัวผลิตภัณฑ์แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ